Devil The Magician The World ขออีกหนึ่งใบค่ะ Knight of Pentacles งานที่ดีมากๆเลยค่ะ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณปรารถนาอยู่ในใจนะคะ มันเป็นอะไรที่ซ่อนอยู่ในใจที่คุณอยากทำอยากได้รับ อยากรู้สึกนะคะ คุณกำลังจะเสกสร้างสิ่งนั้นนะคะ คุณกำลังจะได้รับสิ่งที่คุณปรารถนา แบบที่คุณไม่คาดฝัน แบบที่เกิดปาฏิหาริย์แบบที่คุณก็ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับคุณ หรือว่ามันจะเกิดขึ้นได้เร็ว มันจะเกิดขึ้นได้จริงนะคะ The World คือความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณกำลังจะเกิดขึ้น และสิ่งที่คุณปรารถนาคุณกำลังจะได้รับนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการงานการเงินหรือการลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะคะ เกี่ยวกับงานออนไลน์ งานธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาติต่างภาษานะคะ สิ่งที่คุณต้องทำคือกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเองนะคะ ในตัวเองสร้างพลังงานดีๆ สร้างพลังงานบุญสร้างพลังบวก ในชีวิตของคุณในตัวของคุณเองนะคะ แล้วปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ โดยที่คุณก็ไม่คาดฝันนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณรออยู่นะคะ ฉะนั้นจงทำในสิ่งที่ถูกต้อง จงทำในสิ่งที่คู่ควรกับคุณ แล้วคุณจะได้รับสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่ดีงาม ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ความมั่นคงในชีวิต และเนี่ยทรัพย์สินเงินทองนะคะ ความเจริญรุ่งเรือง และความมั่นคงทางด้านการเงิน คุณจะได้รับสิ่งนั้นค่ะ ขอให้คุณมีความสุขความสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ขอให้สิ่งที่คุณปรารถนาจงสำเร็จโดยเร็วพลันนะคะ The Magician ออกมาว่าคุณจะสำเร็จแบบปาฏิหาริย์แบบโดยเร็วพลันนะคะ ขอให้คุณรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษาเทวดาคุ้มครองคุณ ขอให้รักคุ้มครองคุณนะคะ สวัสดีค่ะ